สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีพี่ๆและผู้ชมทางบ้านนะครับและพี่น้องที่อยู่ที่นี่อย่างเป็นทางการเลยครับผมตองคิงนะครับตองคิงบุญลือนะครับขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีทีเด็ดนะครับนักมวยหญิงนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับว่าน้องเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะครับชื่ออะไรครับ ชื่อเตยน้องครับ ชื่อเดียนะครับประกอบอาชีพอะไรเอ่ย ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ อ๋อทำงานแล้วนะครับเคยชกมวยมาก่อนไหมครับ เคยชกสากลมาครั้งหนึ่งแล้วครับ ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกนะฮะแต่ชอบกีฬามวย รักในกีฬามวยนะครับรู้ไหมรายการนี้รายการอะไร โอ้โหสุดยอดครับเอาเดี๋ยวพร้อมๆกันเลย The Fight ชี้หน้าท้าชกครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเมื่อกี้นะครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอานะฮะโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์เตรียมนะครับโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เตรียมนะครับ เอ๊ะ เพราะว่า แล้วไอ้แคทอ่ะ เอาให้แคทไปเรียก พร้อมไหม พร้อม โอ้โห โอ้โห คนหนึ่งเคยชกมาหนึ่งครั้งครับอีกคนไม่เคยชกครับอีกคนหนึ่งไม่เคยชกครับกางเกงสีดำไม่เคยชกมาก่อนนะแต่ชอบกีฬามวยครับ โอ้โหส่วนเสื้อสีขาวนี่ชกมาแล้วครั้งนึงครับ ยังไงครับยังไงฮะ ยังไงครับโอ้โหโอ้โห ยังไงชกโอ้ย ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงโอ้ยโดนเข้าหน้าไปแล้วโดนเข้าหน้าไม่ห่วงสวยด้วยไม่ห่วงสวยด้วยนะโอ้โห เอาเว้ย รักชอบในกีฬามวยนะครับมาเลยฮะที่นี่ได้เลยครับ เอาหน่อยเอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะโอ้ยคุณแม่บอกเอาหน่อยนะฮะคุณแม่ บอกเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอา เออ หลบได้ฮะหลบได้เอ้ย ยังไงครับ1 นาทีผ่านครับ ยังไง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  ยังไงยังไง โอ้โห โอ้โห2 นาทีผ่านไปครับ2 นาทีผ่านไป โอ้โหเต็มหน้าเต็มหน้าเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมวยดอกมาแล้วโอ้โหแม่นมาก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 ครับแม่นมากแม่นมาก โอ้โห แม่นมากครับแม่นมาก30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้ายฮะ30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้ายแล้วเลือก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 แล้วโอ้โหเลือกแล้ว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 ผู้ชายจะมาเกิดต้องดูก่อนเลยนะ ใครจะมาจีบน้องเขาดูก่อนเลยนะหมุนโดนพุทธแน่โดนแล้ว10 วิสุดท้ายครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอบคุณครับโอ้โหเก่งทั้งคู่เลยฮะ เก่งทั้งคู่เลยฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับสุดยอดเลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สุดยอดเลยนะ
คุยกันก่อนคุยกันก่อนอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง อ้าว สุดยอดครับ นี่นะครับคนที่ไม่เคยต่อยมวยเลยนะครับแต่ว่าชอบในกีฬามวยไทยนะครับ ชอบในกีฬามวยไทยนะโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์